สบายดีพี่น้อง พี่น้องเอ้ย นี่ คอกนกนี่ มันต่ำพี่น้อง หมามาเฮ็ดนี่ เสร็จเบิดหกโต พี่น้องเอ้ย เห็นแต่หัว มีนกเอิกร่องเอิกฮ้องก็มี นกคัดเมี้ยนพี่น้องเอ้ย นี่ หมาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ขาดเบิด ขนาดมีเหล็กอยู่นะพี่น้อง มันยังเฮ็ด หมุ่นเบิด มันปูตะหน่างอย่างดี เบิดหกโตพี่น้อง นกคัดเมี้ยน บ่ทันเอาขึ้นกรง เบิดเลยพี่น้อง นี่ เห็นแต่หัวกับปีก พี่น้องเอ้ย บ่พ้อโตหมาซ้ำพี่น้อง ฝากเป็นอุทาหรณ์พี่น้องเอ้ย มาเทื่อหน้าแม่นตายหมาตัวนั้นพี่น้อง